Big cheese, no design on my jacket. Work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. Dogs came in, you know how to stack it. Take it wrong, but I'ma need my.
ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านในก็โตไลฟ์ประมาณ2เช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เล็กนะครับ สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าและหลังนะครับผมก็ของเดิมขี่มาแล้ว 20,000 โลนะฮะก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นไงบ้างนะฮะอันนี้ผมเลือกใช้เป็นของ Nexzter นะฮะอันนี้เป็นของตรงรุ่น ABS นะฮะบอกไว้ก่อนว่าของ ตัว ABS กับ Standard ใช้คนละตัวกันนะครับผมจากที่ผมสังเกตดูนะฮะนี่ฮะ อันนี้จะเป็นของด้านหน้านะนี่ครับ ไอตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะตรงรุ่นแต่ละรุ่นหรือเปล่านะฮะแต่ว่ารวมๆใช้ได้หลายรุ่นนะอันนี้เป็นปั๊ม pot เดียวนะครับ Nissin pot เดียวส่วนด้านหลังก็เป็น Nissin pot เดียวเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะจะเป็นเหมือนมีเขียนไว้ว่าของ ADV นะครับใส่ร่วมกันได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาด้านในนะฮะนี่ผมแกะให้ดู โอเคครับตอนนี้ผมก็แกะออกมาจากถุงแล้วนะครับก็มีผ้าเบรกหน้ากับผ้าเบรกหลังนะครับผม นี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ รหัสก็จะมีบอกนะครับตามรุ่นเดี๋ยวจะให้ดูรหัสข้างกล่องนะครับผมมีของยี่ห้อ Nexzter นะครับหน้าและหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะเขียนเป็นรหัสนี้นะครับ3132 AA นะครับผม ส่วนด้านหลังจะเป็นรหัส117117 AA นะครับผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นปั๊มสำหรับปั๊ม disc นะครับปั๊มหลัง pot เดียวนะครับ Nissin pot เดียวก็จะใส่พวก ADV นะครับผม ADV Click160 นะครับแล้วก็ PCX 160นะครับประมาณนี้ด้านหน้าก็จะใส่ได้พวกคลิก160คลิก125นะครับผมคลิก150คลิก110แล้วก็ตามนี้เลยฮะ นี่นะฮะ สำหรับปั๊ม pot เดียวนะครับผมปั๊มหน้า Nissin ถ้าเป็นปั๊มแต่งก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ปั๊มมันจะมีหลายแบบนะมี1 pot 2 pot 3 pot นะครับผมลูกสูบโตลูกสูบเล็กนะครับผมมันจะมีหลายแบบมาก ก็เลือกกันดีๆนะครับดูรหัสกันดีๆนะครับก่อนซื้อนะครับผม อันนี้ผมก็สั่งจากแอปส้มนะครับผม search ไปเลยนะครับผ้าเบรค Nexzter นะครับ ของคลิก160คลิก150คลิก125ก็ว่ากันไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่กันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกะนะฮะพี่เล็กเริ่มแกะแล้วนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะรอชมนะครับผ้าเบรกของ Nissin นะครับปั๊ม Nissin 2 pot แบบนี้นะฮะ นี่เป็นปั๊ม Nissin pot เดียวนะครับของเดิมติดรถนะฮะนี่โลโก้โบปลอมนะฮะสติ๊กเกอร์ เราจะมาดูว่ามันตรงรุ่นไหม เพราะว่าเราดูในแอปส้มแล้วนะฮะว่ามันตรงรุ่นรหัสให้ตรงนะฮะแล้วก็ซื้อได้เลย ราคาก็ มีตั้งแต่280 290ยัน300นะครับผมก็ราคาแต่ละร้านก็จะไม่เท่ากันครับต่างกันแค่หลักสิบ มีแล้วก็มีบวกค่าส่งแล้วนะฮะ แกะแล้วนะฮะนี่ ผ้าเบรกแท้ก็ด้านหน้าอยู่ประมาณ 200-300 นะฮะด้านหลังประมาณ 400-500 นะครับประมาณนี้500 กว่าๆด้วยอะลมแวบ อันนี้ผมซื้อมาหน้าหลังนะครับราคาเท่ากันนะครับ ก็ตีไป300 300 600ครับผม600รวมส่งอีกก็ ตีไป600กว่าบาท
กี่หมื่นโลครับ
นี่ 20,000 โลพี่
ดูผ้าเบรก 20,000 โลครับ
โอเค
หมดนะครับ เกือบละ เกือบละ
<laughs> นี่คุ้มไหมล่ะฮะ
เกือบเปลี่ยนจานละ
นี่ฮะ นี่ครับที่แรกว่า
เกือบเปลี่ยนจานแล้วนะครับ
จะเปิดดูเล่นๆนะนี่เกือบเปลี่ยนจานนะฮะนี่ฮะ
เอาไปเลย ไม่งั้นจานไปด้วย
นี่ ดูเลยฮะชัดๆครับ 20,000 โลของผม ผ้าเบรกเดิมๆติดรถนะฮะ ปั๊มนิชินพอร์ตเดียวดู <laughs> คุ้มก็ว่ามันเบรกไม่อยู่เข้าใจแล้ว เมื่อมี ABS แล้วเบรกไม่อยู่วะ ABS ไม่ค่อยทำงานวะ โอ้โหคุ้มครับคุ้มพูดเลยว่าคุ้ม <laughs> แตกแล้วนะฮะแตกรายงานแล้วนะฮะนี่ เนี่ยมีโลโก้นิชชินด้วยเป็นไง อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกัน จะเป็นของตัวไหน ผ้าเบรกตัวนี้ก็คือเป็นของตัวนี้นะฮะด้านหน้า นี่ฮะตรงรุ่นครับ เนี่ยนะดูความแตกต่าง นี่นะฮะความหนาของตัวผ้าเบรก นี่นะฮะ โทษกับมือบัง นี่โอ้โห โอ้โห หนากับบางครับต่างกันลิบลับเลย ต่างกันยังเห็นได้ชัดนะฮะนี่ครับผ้าเบรกใหม่ๆผ้าเบรกเต็มเลย นี้ผ่านการใช้งาน 20,000 โล เนี่ยได้เวลาเปลี่ยนสักทีนะฮะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะฮะอันนี้ผมมารีวิวเองนะครับเดี๋ยวมาลองใช้งานด้วยว่ายี่ห้อนี้จะดีไหมนะฮะ กับของศูนย์เดิมๆนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ช่างเล็กเปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดก่อน วันนี้ล้างได้เลยใช่ไหมพี่ไม่มีปัญหา
อย่าไปแกะตัวนี้ออกมาล้างได้เลย อันนี้มันเป็นซีลกันน้ำ
ครับ อนาคตจะมีผ้าเบรกขายไหมพี่เล็ก ยังใช่ไหม
ยัง
ยังใช่ไหมล้างชุดข้างกับถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็ทำไฟ ตอนนี้ นี่ครับปั๊มลูกสูบเดียวครับลูกสูบเริ่มเลย อุปกรณ์ถอดก็จะมีตัว T เบอร์10นะครับผมแล้วก็ลูกบล็อกเบอร์8นะครับผมแล้วก็ใช้กับก๊อกแก๊กนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวใหญ่แล้วก็ถอด สายล็อกเบรกนะฮะนี่นะ ล็อกสายเบรกถอดออกไม่ให้มันตึงนะฮะแล้วก็ถอดตัวปั๊มออกมานะฮะแบบนี้ รถคันนี้ผมก็ยังเป็นระบบเบรกเดิมๆนะครับทั้งปั๊มหน้าและหลังนะครับผมสายเบรกก็สายเบรกเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสายถักนะฮะจานยังเป็นจานเดิมอนาคตมีแต่งแน่นอนครับ ตอนนี้มีแต่งแค่ ภายนอกนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวเต็ม คลิปหน้านะฮะรอชมกันนะฮะ อนาคตก็ว่าจะเป็นปั๊มนะครับเดี๋ยวใช้ปั๊มเดิมให้คุ้มก่อนนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่าตัวคลิก160กับ150นะครับปั๊มตัวเดียวนะครับแค่คนละสี พอร์ตเดียวเหมือนกันนะฮะ150เป็นสีแดง125เป็นสีดำ160เป็นสีทองนี่ฮะเห็น ตามรุ่นตามซีซีเลย ตอนนี้ก็จะดันลูกสูบเข้าไปใช่ไหมพี่
อันนี้แบบบ้านๆนะไม่มีเครื่องมือ
แบบบ้านๆ ไม่มีเครื่องมือนะฮะ
อย่าเลียนแบบนะครับปั๊มมันจะเป็นรอย
ปั๊มโบด้วยนะ
ใช่โบด้วย นิดเดียว
แรงจะเยอะไปไหน ใส่ มันเป็นเหล็กตัวดันผ้าเบรกปะไม่แน่ใจ
ใช่ดันผ้าเบรกให้มันง้าง
ก็ตามด้วยเบรกเน็กเตอร์ผ้าเบรคNexzterนะฮะ นี่ครับโหใส่ตรงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะ ใช่ไหมพี่ตรงล็อกพอดีเลยนะ
เป๊ะ แล้วก็เอาสลักเสียบ
สลักเสียบนะครับ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวดัน ไว้เนี่ยแล้วตัวนี้มันจะมียาง
ครับผม
ถ้ายางเสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้มันยังไม่เสียก็
เสีย
ใส่เข้าไป
ง่ายว่าเราต้องทำความสะอาดก่อนดันไอ้ลูกสูบเข้าไปใช่ไหมพี่
ใช่
นี่ฮะ แล้วกำลังโทษครับ ใส่แล้วครับตอนนี้
เล็งรูให้ตรงแล้วเอามือหมุนนะครับ
อืม
ผมบอกนิดนึงอย่าใช้บล็อกลมนะครับ
ครับ
อาจจะรูดใช้แบบบ้านๆนี่ดีที่สุด
อืม ดีที่สุดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ เพราะบล็อกลมเขาไม่รู้หรอกว่ามันรูดหรือไม่รูดถ้ามือเราหมุนเข้าไปเนี่ยเราจะรู้เนี่ย
อืม ครับ
รูดไม่รูดเรารู้เข้าไม่เข้า
อืม
แล้วก็ใช้ ตัวอย่างนี้
ครับผม
แค่นี้ก็พอครับถ้าบล็อกลม
โอเคครับ เบอร์8
ถ้ารูดก็คือจบ
ครับผม รูนี่ต้องซับใหม่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ มีน็อต2ตัวครับผมได้3ตัวรวมสายถักด้วย
3 ตัว 4ตัวนี่ตัวนึง
นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับแค่นี้เอง
ตึงแล้วก็อีกนิดเดียวพอนะครับตึงมือเราแล้วก็กดลงไปอีกนิดเดียวพออยู่แล้วครับ
ครับ นี่ครับ
แล้วก็นี้
ใส่เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ โอเคเอาตัวล่าง อ๋อมี3จุดถูกไหมพี่ตัวสลัก
ใช่ตัวนี้3จุด แล้วก็ตัวบนตัวหนึ่ง
ครับผมตัวบนตัวหนึ่ง โอเคใส่เบรก
เหมือนกันหมดนะครับใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไข
นี่ก็เป็นตัว T เบอร์10เป็นน็อตเบอร์10 T เบอร์8
จบ
ร้อยครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเสร็จแล้วต่อไปเราไปดูด้านหลัง
เปลี่ยน แล้วก็มาย้ำเบรกนะครับย้ำ
โอเคครับย้ำเบรก
เบรกย้ำเบรกเสร็จแล้วเราก็หมุนล้อดู ว่าล้อลื่นหรือเปล่า
เนี่ย
จบ
โอเค
เบรกตึงเป๊ะเลยนะครับ
ตึงเลยไหม
ถ้ามากดดูนี่แบบ
โอเค
ปึ๊ก
ผมลองนะ
ถ้ากดดูอะ ต่างกันลิบ
นี่ครับผ้าเบรกแน่นๆเต็มๆครับ ผ้าเบรกเก่า ก็โอเคครับตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเบรกด้านหลังนะฮะ นี่ครับพี่เล็กกำลังถอดนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นประแจปักทรายเบอร์12นะครับ แล้วก็ ตัวอะไรก็ได้นะครับเอามาขัดตรงนี้นะครับมาล็อกนะฮะเป็นเบอร์17นะฮะ แต่ตอนนี้อุปกรณ์ ไม่พร้อมก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะครับ ใช้แทนกันได้ นี่ครับ น็อตน่าจะยาวน่าดูเลยนะ
เขาใส่กันคายมา ถ้าเดิมออกมาแกะครั้งแรกจะเป็นแบบนี้หมด
ครับ
กันคาย
ดิสเบรกมันดีไงนะพี่เนาะเปลี่ยนผ้าเบรกง่ายๆยิ่ง
ใช่ไม่ต้องถอดล้อ
ADV นี่ยิ่งง่ายเนาะ ADV น่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
PCX ก็จะอยู่ขึ้นมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อย
เนี่ยเนื้อไม่ต้องถอดท่อถอดล้อนะฮะถ้าเป็นตัวดำก็คือต้องถอดล้อ
ใช่
ถอดเบรกถอดโอทุกอย่าง ถอดท่อด้วย ถอดน็อตออกมาแล้ว โอเคครับถอดตัวปั๊มออกมาครับนี่20,000 โลครับ ดูนะฮะลุ้นนะฮะ ไอ้เหี้ยออกมาแล้วนะโอ้โห
โอ้โหดำนะครับ
ฝุ่น
อันนี้ดำหลังดำกว่า
หลังดำกว่า
เหลือเยอะนะครับ
เหลือใช่ไหมพี่
แสดงว่า
ไม่ค่อยได้เบรกหลัง
ไม่ค่อยเบรกหลังเลยครับ เบรกหน้าอย่างเดียว
<laughs>
ยังเต็มอยู่เลยครับนี่
ยังเต็มอยู่นะฮะนี่ โอเคครับไหนๆแกะมาแล้วก็เปลี่ยนแม่งเลยครับ นี่ครับผ้าเบรกแท้ศูนย์นะครับจะบอกว่าด้านหลังแพงกว่านะด้านหน้าพอสมควรเลย
เนี่ยเหลือเต็ม
นี่เต็มอยู่นะ นี่ครับ ทำให้เรารู้เลยครับว่าเราใช้เบรกหน้ากับเบรกหลังมากแค่ไหนนี่
นี่ครับ
หนักๆแน่นๆนะฮะ นี่ฮะใครสนใจเสียผมต่อได้นะ <laughs> เฮ้ยเหลือเยอะจริงอ่ะเดี๋ยวเทียบกัน
โอเคเทียบกับเบรกหน้าดูตัวนี้
แต่ก็ลงหน่อย นี่ เทียบกับเบรกหน้าไม่ได้เลยนะฮะแหว่งไปเยอะเลย นี่คือสภาพด้านใน นี่ครับสภาพหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับน็อตเดียว สูบใหญ่ๆเลยนะฮะ ช่างบอกยังไม่เลอะนะฮะด้านหน้าเลอะนะฮะ นี่สภาพน็อตอันนี้กันคายเหรอพี่ขาวๆเนี่ยหรือว่า
ใช่ กันคาย
กันคายใช่ไหมกันคายของศูนย์เลยเดิมๆเป็นแบบนี้นะ นี่ครับมีสีด้วย น็อตเดิมปั๊มเดิม จานก็ยังหนาอยู่นะครับ แปรงนี่เราจะใช้แปรงสีฟันก็ได้แปรงอะไรก็ได้
แปรงอะไรก็ได้ใช่ อันนี้ล้างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดันลูกสูบไปมันก็ได้ไม่มีขี้เขม่าเข้าไปข้างใน
อืม
ก็เลยล้างไปก่อนแต่เดี๋ยวเราต้องดันลูกสูบอยู่แล้ว
ครับ อันนี้คือตอนแรกสีใสๆใช่ไหมน้ำอ่ะ
ใช่
โอ้โห ขี้ดินต้องเกาะเต็มเลยนะขี้ดินขี้ผ้าเบรก โอเคครับเมื่อกี้ที่ผมรีวิวเมื่อกี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นตัวดันผ้าเบรกใช่ไหม
ใช่ให้มันแน่นนะกันเสียงเวลาใครใส่ผ้าเบรกแล้วมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันต้องมีตัวนี้รองให้
กันเสียง ตัวนี้ลอง
มันพอดี
ก็คือเราแกะของผ้าเบรกเดิมออกใช่ไหม
ถ้ามันตรงรุ่นมันจะใส่พอดีทุกอย่าง
ครับผม เมื่อกี้นะครับกิ๊บหูตรงพอดีนะครับสังเกตดูเนี่ย เหมือนกันเป๊ะนะฮะก็แกะกิ๊บหลังมันออกแล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับผม ตัวกิ๊บมันจะมีทั้งหน้าและหลังนะครับ สังเกตดีๆนะครับผมอย่าลืม แล้วก็ถอดมาล้างทำความสะอาดก็เช็คดูนะฮะว่า มีคราบสิ่งสกปรกจระบีหายหรือเปล่าแล้วก็น้ำเข้าไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้พี่เล็กเขาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ ก็เห็นเขาใช้ก้านคัตเติ้ลบัดนะครับ ในการทำความสะอาด นี่นะตอนนี้ก็กำลังใส่กิ๊บ ครับตอนนี้กำลังใส่ผ้าเบรกหลังของ Nexzter นะครับ นี่นะ หันให้ถูกด้านนะฮะมันจะมีสองด้านนะฮะ ให้ความขึ้นแบบนี้นี่นะฮะ ด้านที่มีรอยลูกสูบก็ให้หันเข้าลูกสูบนะครับตัวปั๊ม
ใช่
แค่นี้เองครับ
แล้วก็ ลูกสูบก็เหมือน
มันจะตามบล็อกมาเลย
อันนี้ก็เหมือนเดิมห้ามลอกเลียนแบบ
เหมือนเดิมครับ นี่ครับดันลูกสูบเข้านะฮะ ปกติมันจะมีอุปกรณ์
ถ่างเข้าไป
นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
อันนี้ก็คือมือล้วนๆก็เข้านะครับนี่ครับ
หมุนล้วนเข้านะครับ
เหมือนกัน
นี่ครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก็ดันเข้าเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ใส่ผ้าเบรกกลับเข้าไปนะฮะพร้อมขานะครับ
ขาตัวนี้นะครับออกจะระบีทานิดนึง
โอเค
พอดูตรวจสอบแล้วว่า มีร่องรอย
ร่องรอยน้ำเข้า
น้ำเข้า
นี่ครับขาจระบี เลยครับแล้วถ้าไอ้พวกรางปั๊มนี่คือมันต้องถอดไปเลยเหรอ
ถอดลูกสูบ
อืม
ถอดลูกสูบมันจะเรื่องใหญ่มันต้องเปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนอะไรต้องไล่น้ำมันเบรกใหม่ทุกอย่าง
อืม
มันถามว่ามันก็มีอายุการใช้งานเหมือนกัน
ครับ ขอไปนะครับถ้าเสียงรถดังไปนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนเลย <laughs> กลับเข้าไปนะ
อันนี้ต้องบอกนะครับทาเยอะไม่ได้นะครับทาเยอะต้องเช็ดออกนะเพราะบางทีมันไหลเข้าปั๊มเบรกเบรกไม่อยู่
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าทาเยอะแล้วมันจะดีนะครับเอาพอประมาณ
อืม ครับ ผ้าเบรกนี่ใส่มันจะเข้าล็อกของมันพอดีนะพี่เนาะ
ใช่
ตัวหนังสือมันจะกลับหัวแบบนี้เลย
ใช่
นะครับนี่ครับสภาพน้ำเข้านะครับช่างบอกนะครับนี่แบบนี้เลย มีข้อควรระวังไหมระวังไม่ได้เนาะ
ระวังไม่ได้นอกจากคอยเช็คดู
ครับ
แต่ถามว่าเขาก็ทำมาสำหรับออกแบบมาให้อยู่กับน้ำอยู่แล้วล่ะ
อืม
อันนี้ถ้าเป็นไปได้นะลูกยาง
ครับ
สองอันนี้
ครับผม
ถ้า เปลี่ยน ผ้าเบรกหรืออะไรเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนก็ดีเพราะว่ามันบวมพอมันบวมเสร็จ
อืม
มันจะไม่คือไม่แน่นแล้วน้ำจะเข้า
อืม ครับ
เบิกศูนย์แล้วก็มาทีเดียวทำทีเดียว
เบิกศูนย์เลยนะพี่ อืม จบไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
อันนี้20,000 โลก็ยังได้อยู่แต่ถ้าครั้งต่อไปเปลี่ยนดีกว่าครับ
ครับผม อืม
คือมันราคาหลัก ไม่ถึงร้อยแต่ถ้าน้ำมันเข้าไป
ครับ
ตายข้างในเป็นสนิมมันดึงไม่ออก
อืม ดึงออกยากใช่ไหมพี่
ใช่มันต้องใช้ประแจอะไรงัดออกมามันจะทำให้เสียหาย
อืม
ก็เหมือนเดิมใช้ประแจค่อยๆไขครับ
ครับ
เสียเวลาดีกว่าครับถ้ามันลูดมาเนี่ย ไปลงกลึงยิ่งนานเลยทีนี้
ครับ ใช้ประแจปักตายเบอร์12 เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ค่อยๆทำ
มีน็อต3ตัวนะครับผม
ใช่ ใครจะทำวันอาทิตย์ ขอบอกว่าอุปกรณ์ต้องพร้อมนะเพราะร้านปิด
อ๋อหลังปิด
ใช่ถ้าวันเสาร์ยังเปิดอยู่
ครับ
วันเสาร์ยังมีศูนย์ยังขายอยู่แต่ถ้าทำวันอาทิตย์เอง ก็ อุปกรณ์พร้อม
อืม
ซีลเบรกให้ตรงรุ่นจบ
ครับ นี่ก็คือถ้าลูกค้าเอาของมาเองก็ให้พี่เล็กเปลี่ยนได้ถูกไหมครับผมทั้งเป็นดิสหลังแล้วก็เป็นตัว
ใช่ครับ ดัม
ดัมนะฮะ
ครับ
อืม
ซื้อของมาเองก็รับเปลี่ยนครับ
อืม
ชอบด้วย
ชอบด้วยนะง่ายง่าย
ใช่ชอบด้วย มันคือเราไม่ต้องคิดเยอะ
<laughs> ครับ
มาถึงลูกค้าเปลี่ยน
ครับ
ผิดก็คือลูกค้าผิดเองแต่ว่าไม่ผิดหรอกถ้าเบิกศูนย์ไม่ได้แปลงอะไรเพิ่มไม่ผิด
ครับ
ยังไงก็เป๊ะรหัสมันฟ้องอยู่แล้ว
อืม ก็ถ้าซื้อของตรงรุ่นก็ง่ายๆ
ใช่ตรงรุ่นก็คือจบ
แต่ถ้าเราซื้อของแต่งก็ต้องหาอีก
ใช่
หาเทียบ แถมแม่งมีด้านซ้ายด้านขวาด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ ถ้าทุกอย่างมันตรงรุ่นเราก็เปิดสมุดก็บอกเขาเลยจบ ยังไงก็คือได้ของเดิมมาแน่นอน
อืม ครับผม นี่ขันพอตึงมือใช่ไหมพี่
ใช่ตึงมือแล้วก็ ขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ก็คือแน่นแล้วล่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องหาประแจ
โอเค ขัดไว้นะฮะ
ขัดไว้หน่อย
เป็นเหมือนตัวเมียล็อกด้านในอีกที
ใช่ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าครับรอชมนะครับผมผ้าเบรกของปั๊มชินนะครับของพอด นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับนิยมใส่กับพวกเวฟนะฮะแล้วทีนี้เรามาแปลงใส่คลิกกันนะครับด้านซ้าย ก็หาผ้าเบรกยากอยู่พอสมควร <laughs> เพราะเราไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงนะว่ารหัสอะไร
ขยับได้
จะเป็นยี่ห้อ Nexzter ต้องขยับได้ครับ
ต้องขยับได้ครับแล้วอันนี้ทีนี้ ขับไม่ได้นะถ้าขับไปเลยเบรกไม่อยู่นะครับต้องย้
ครับผมโอเค ย้ำนะครับ
ำนี่นะครับจะดูนะครับนี่ครับ
นี่ครับ ย้ำ
มันจะนิ่มนี่ครับมันจะนิ่ม ต้องย้ำขึ้นมา ถ้าขับเข้าไปเลยหน้าหลังถ้าไม่ย้ำตายนะครับเบรกไม่อยู่นะครับเนี่ยครับ
ต้องเช็คเบรกก่อนเนาะ
ย้ำย้ำเสร็จก็คือจบ
ให้ลูกสูบมันเข้าที่ก่อน
ใช่เนี่ยคือจบละแน่นปึ๊บ
ครับ นี่ครับ ผ้าเบรกหน้าแล้วผ้าเบรกหลังครับ นี่ครับล้อลื่นๆเลยครับพี่เมื่อกี้
ใช่
นี่ครับ center ตรงก็จบครับ
ใช่ ผ้าเบรก
นี่ครับ เรียบร้อยครับผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกหน้าหลังของยี่ห้อ Nexzter นะฮะ ของ Click160 ตัว ABS นะครับผม นี่ครับจบๆสวยๆครับผม ก็ถ้าใครบอกว่าผ้าเบรกศูนย์แพงนะครับก็ลองเบิกยี่ห้อนี้ใช้กันดูนะครับผม
ไม่หนีกันนะ ไม่หนีกัน
ถ้าพูดถึงคุณภาพก็น่าจะคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่านี้เดี๋ยวผมลอง test ดูก่อนว่าเป็นยังไง ว่าเบรกดีหรือเปล่านะฮะต้องลองใช้งาน อีกรอบหนึ่ง ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรก นะครับผมหน้าและหลังของ Click160 ตัว ABS นะครับผม ขอบคุณพี่เล็กมากครับผม
ครับผม
ครับ ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ